นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราจะมาฝึกสมองนะคะ โดยทำนิ้วมือตามตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเรียนเริ่มเลยนะคะอ่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะเข้าจังหวะเพลงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
One, two, three, come on! Come on, come on.
คนในโรงเรียนเรานักเรียนชอบทิ้งขยะเกลื่อนกลาดอะไม่รู้เหมือนกัน เต็มไปหมดเลย เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีกันนะ อ๋อ นึกออกแล้ว งั้นเราไปสร้างเกมคัดแยกขยะใน Scratch กันดีไหม ดีนะ เพราะว่าเกมทำให้เรามีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะและเกิดความรับผิดชอบด้วย
งั้นเราไปกันเถอะ
ไป
ของใหม่เข้ามาด้วยนะ เราไปซื้อกินกันไหม
ไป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 กันเถอะ
เดี๋ยวนี้ทิ้งขยะเรี่ยราดกันจังเลยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราจะแก้ปัญหาไงกันดีล่ะ
เรานำปัญหาเหล่านี้ไปตั้งเป็นเกม Scratch กันดีไหม
ดีนะ เพื่อที่เราจะได้ให้เกม Scratch เป็นสื่อกลางในการฝึกความรับผิดชอบของเราไงล่ะ งั้นเราไปสร้างเกมกันเถอะ ไปกัน
ขยะเยอะแยะมากเลย
แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว พวกเรามาสร้างเกมเก็บขยะโดยใช้โปรแกรม Scratch กันดีกว่า
แล้วเราจะใช้โปรแกรม Scratch เพื่อลดปัญหาอะไรบ้างล่ะ
ช่วยลดปัญหาขยะภายในโรงเรียน และเพิ่มจิตใต้สำนึกให้นักเรียนมีจิตใต้สำนึกที่จะเก็บขยะมากยิ่งขึ้น
งั้นเราไปกันเลยนะ
หลังจากที่นักเรียนนะคะเมื่อวานได้ไปศึกษาหรือว่าสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการนักเรียนไม่แยกขยะ ไม่ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ วันนี้คุณครูจะให้กลุ่มแรกออกมานำเสนอ สิ่งที่ตัวเองได้ไปสำรวจมานะคะตบมือให้กับกลุ่มแรกหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมา present เรื่องขยะในโรงเรียนค่ะ ปัญหาคือขยะในโรงเรียนมีจำนวนมาก จึงทำให้นักเรียนแยกขยะไม่ถูกต้องและไม่ทิ้งขยะให้ถูกถังค่ะ วิธีแก้ไขปัญหาคือคัดแยกขยะและทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ ถังขยะมีสี่ประเภท ได้แก่ ถังขยะสีเหลืองคือขยะรีไซเคิล ได้แก่พลาสติก กระดาษ แก้วกระดาษค่ะ ถังขยะสีแดงคือขยะอันตราย ได้แก่ น้ำยา ถ่านไฟฉาย เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ถังขยะสีเขียวคือขยะที่ย่อยสลายได้ค่ะ ได้แก่เปลือกผลไม้ เศษผัก และเศษอาหารค่ะ
ถังขยะสีน้ำเงินคือ ถังขยะทั่วไป ได้แก่ซองลูกอม ซองขนมค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงได้นำปัญหาเหล่านี้มาเขียนในโปรแกรม Scratch ชื่อเกมว่าทิ้งขยะให้ลงถัง เพื่อให้นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกต้องและลงถังค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงได้ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับ จะมา present เรื่องการคัดแยกขยะครับ ปัญหาคือ นักเรียนในโรงเรียนชอบทิ้งขยะเกลื่อนกลาดจะสังเกตได้จากบริเวณ โดม ป่าสัก และศาลาเจ็ดสีครับ วิธีแก้ไขปัญหาคือนำถังขยะไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้คนสนใจในการคัดแยกขยะครับ
ขยะสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป ขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เช่น โฟม เป็นต้นครับ
ขยะสีแดง ขยะอันตราย ขยะที่มีสารอันตราย เช่น หลอดไฟเป็นต้นครับ
ขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ขยะที่สามารถนำไปแปรรูปใช้ใหม่ได้ เช่น เศษกระดาษเป็นต้นครับ
ขยะสีเขียว ขยะอินทรีย์ ขยะที่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ เช่น เศษอาหารเป็นต้นครับ
เราก็เลยสร้างเกมคัดแยกขยะในในภาษา Scratch เพราะว่าเกมทำให้คนเกิดความสนุกสนาน และมีจิตใต้สำนึกในการคัดแยกขยะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันชื่อกลุ่มว่าขยะล้นโลกค่ะ จะมานำเสนอปัญหาที่พบในโรงเรียนค่ะ ปัญหาคือคนทิ้งขยะไม่ลงในถังขยะค่ะ วิธีแก้ไขคือนำถังขยะไปไว้ที่ที่คนพบเห็นง่ายค่ะ
ถังขยะสีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิลสามารถนำไปรีไซเคิลได้หรือขายได้ เช่น แก้ว
ขยะสีเขียวหรือขยะเปียก รองรับขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยได้ เช่น ผักผลไม้ ถังขยะสีแดงคือถังขยะอันตราย มีอันตรายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น สเปรย์ ถังขยะสีน้ำเงิน คือ ขยะทั่วไป เช่น ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และถุงพลาสติกค่ะ
จากปัญหาที่พวกเราได้พบ พวกเราจึงนำปัญหามาสร้างเป็นเกมคัดแยกขยะ เพื่อให้คนหันมาสนใจการคัดแยกขยะมากขึ้นค่ะ
กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียนค่ะ ปัญหาคือปัญหาขยะในโรงเรียนนั้นยังคงเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากค่ะ เนื่องจากนักเรียนในโรงเรียนนั้นไม่ค่อยเข้าใจในวิธีการคัดแยกขยะค่ะ จึงทำให้ขยะนั้นปะปนกันค่ะ
และจึงทำให้เกิดเป็นแหล่งเชื้อโรคและแบคทีเรียจำนวนมาก และทำให้ผู้ที่สัมผัสขยะโดยตรงนั้นได้รับเชื้อโรคและแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายค่ะ วิธีแก้ปัญหาคือรณรงค์ให้นักเรียนในโรงเรียนช่วยกันเก็บขยะและคัดแยกขยะให้ถูกประเภทค่ะ
ประเภทของถังขยะมีดังนี้ค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินเป็นถังขยะทั่วไปสามารถใส่ขยะได้ เช่น หลอด โฟม ซองขนมค่ะ
ถังขยะสีเขียวเป็นถังขยะย่อยสลายได้ สามารถใส่ขยะได้ เช่น เศษผัก เศษผลไม้ เศษเนื้อสัตว์ต่างๆ และเศษอาหารค่ะ ถังขยะสีเหลืองเป็นถังขยะรีไซเคิล สามารถใส่ขยะได้ เช่น ขวดพลาสติก กล่อง และกระป๋องค่ะ
ถังขยะสีแดง เป็นถังขยะอันตรายใส่ได้ เช่น สารอันตราย ยาหมดอายุ ยาฆ่าแมลงค่ะ เราได้นำปัญหาเหล่านี้มาเขียนเป็นเกมค่ะ ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Scratch ค่ะ เราได้ตั้งชื่อเกมว่าการคัดคัดแยกขยะแสนสนุกค่ะ เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนนั้น สนใจที่อยากจะคัดแยกขยะค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆนะคะจะนำปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมาทำเป็นเกมในรูปแบบของภาษา Scratch นะคะซึ่งในในตัวของเกมเนี่ยจะทำให้มีการแยกขยะได้นะคะและทำให้เด็กๆมีจิตใต้สำนึกที่ดีในการคัดแยกขยะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะตอนนี้เด็กๆถึงขั้นตอนไหนอยู่คะ
กำลังวาดขยะที่เป็นผลไม้อยู่ค่ะ
และตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนของการทำโปรแกรมคะ
ตอนนี้กำลังลงสีอยู่ค่ะ
สี่ตอนนี้เด็กๆถึงขั้นตอนไหนของโปรแกรมแล้วคะ
กำลังวาดรูปผลไม้อยู่ค่ะ
ค่ะ ผลไม้กี่อย่างคะวันนี้
สามอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีกล้วย ส้ม แล้วก็ผัก
ค่ะ ตอนนี้เรียนถึงขั้นตอนไหนของโปรแกรม Scratch แล้วคะ
กำลังวาดผลไม้ที่เน่าอะค่ะ
อืม วาดกี่อย่างคะ
สามค่ะ
มีอะไรบ้างคะลูก
มีกล้วย ส้ม แล้วก็แอปเปิ้ล
เกมนี้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ประสบความสำเร็จครับ ที่เราคิดเกมนี้ขึ้นมาได้เพราะปัญหาจากโรงเรียนที่นักเรียนไม่ชอบทิ้งขยะลงถังครับ
และการทำงานของเกมเป็นยังไงคะ
การทำงานของเกมนะครับ แอปเปิลต้องลงขยะสีเขียวเพราะว่าขยะสีเขียวคือขยะอินทรีย์สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติครับ ส่วนแก้วน้ำนะครับ ลงถังขยะสีแดงคือขยะอันตราย ขยะที่สามารถทำให้เกิดบาดแผลและมีสารอันตรายครับ ส่วนกล่องนมนะครับ ลงขยะสีเหลือง คือขยะที่สามารถนำไปแปรรูปใช้ใหม่ได้ครับ
โปรแกรมเก็บขยะนี้นะคะ ควบคุมโดยโค้ดค่ะ โดยเราจะวางบล็อกโค้ดในแต่ละชนิดแต่ละชนิดของถังของขยะค่ะ โดยเราจะวางบล็อกแต่ละชนิดนะคะ ต่อกันค่ะ เพื่อควบคุมค่ะ และตัวโปรแกรมนี้นะคะ จะมีการจับเวลาและนับคะแนนค่ะ ถ้าเวลาหมดนะคะ ตัวเกมก็จะขึ้น game over ค่ะ โดยการทำงานมีดังนี้ค่ะ กดธงเขียวเพื่อเริ่มการทำงาน นำขยะไปใส่ในแต่ละถังค่ะ ถ้าใส่ผิดถังนะคะ ก็จะมีขยะเด้งออกมาค่ะ และถ้าเวลาหมดนะคะ ก็จะขึ้น game over ค่ะ
เกมนี้ประสบความสำเร็จนะคะ โดยการเล่นคือให้กดธงสีเขียวค่ะ แล้วถ้าเราทิ้งขยะถูกถังหรือว่าลงถังนะคะ คะแนนก็จะบวกหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีการจับเวลาค่ะ ถ้าเราทิ้งขยะผิดถังคะแนนเราก็จะลบค่ะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
โปรแกรมมันทำงานอย่างไรคะ
ทำงานโดย เนี่ยค่ะเอาขยะ อย่างเช่นขยะอันนี้รองรับขยะเปียกก็ใส่ขยะเข้าไป ถ้าสมมุตินำขยะอื่นเข้าไปก็จะไม่รับค่ะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
แล้วโปรแกรมทำงานอย่างไรคะ
ก็แอปเปิลนะคะก็จะใส่ไปใน
ช่องสีเขียวคือขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะจะใส่ไปสีเขียวขยะทั่วไปค่ะ แล้วก็โดนัทนะคะจะใส่ไปในขยะสีแดง แล้วก็ขนมปังนะคะจะใส่ไปในถังขยะสีเขียวค่ะ
ประสบความสำเร็จไหมคะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
จากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยวาเซดะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลออกมาตรงกันว่า ถ้ามนุษย์เล่นเกมอยู่เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าเกมนั้นจะเป็นของแพลตฟอร์มใด จะเป็นเกมบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเกมบนคอมพิวเตอร์ บุคคลเหล่านั้นจะได้รับประโยชน์เช่นกันนะคะ และจากการที่เรานำปัญหามาสร้างเป็นเกมและออกแบบเกมคอมพิวเตอร์ โดยใช้โปรแกรม Scratch นักเรียนสามารถพัฒนาความจำนะคะ ประสาทสัมผัส ทักษะการแก้ปัญหา หรือแม้กระทั่งสร้างวินัยในการรักษาความสะอาดในบริเวณโรงเรียน ฝึกความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ มีจิตอาสาในโรงเรียนและชุมชนนะคะ โดยสามารถนำเกมมาเป็นสื่อกลางได้ค่ะ